สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่องรวยพาเพลินกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปเพลินค่าย พี จี ในเกม Battleground Royale เรามีทุนมา หนึ่งพัน บาท เราปรับ bet ไปที่ ห้าสิบ บาท ไปดูกันเลยทุกคน โอ้โห จะได้ขนาดไหน โอ้สาดเข้าไปกระสุน โอ้โห มีคูณด้วยทุกคนดูสิ โอ้ คูณสาม คูณสี่ โอ้โห เบ็ดเสร็จได้เท่าไหร่นี่สองร้อยแปดสิบสองบาท โอเค ไปดูกันต่อ สาดเข้าไปอีก โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น โอ้โห ดูกันต่อไปเรื่อยๆ ยาวๆ ค่ะ โอ้โห scatter ยังไม่เข้านะทุกคน โอ้โห สาดเข้าไป โอ้ สาดเข้าไปอีก โอ้โห เท่าไหร่ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด โอเค ไปต่อ scatter ยังไม่มานะทุกคน โอ้โห สาดรัวๆ ไป ไปต่อเรื่อยๆ สาดเข้าไป โอ้โห โอ้โห แต่ยังได้น้อยอยู่นะทุกคน เฮ้ย ทุกคน ทุนเราลดลงมาแล้ว อะไรยังไงเนี่ย เออ อย่านะ เอ้ย scatter เข้าช่วยชีวิตพอดีทุกคน ไปดูกันเลยแปด free spin ดูซิจะได้ขนาดไหน เข้าไหม โอ้ย ก็ยังน้อยอยู่ ไม่เป็นไร เหลืออีกหกครั้ง ไปต่อ เข้าไหม ยังไม่เข้านะทุกคน เหลืออีกสี่ครั้ง สาดเข้าไป โอ้โห มา มา มาแล้ว เริ่มมาแล้ว สาดเข้าไปอีก โอ้โห สาดเข้าไปอีก โอ้โห มาแล้ว มาแล้วทุกคน โอ้โห โอ้โห คูณมาอีก มา มา โอ้โห ได้เท่าไหร่ หกร้อยเจ็ดบาท โอเค เหลืออีกสามครั้ง ได้อีกไหม โอ้โห มาแล้ว สาดเข้าไป โอ้ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบทุกคน โอ้โห สาดทีเดียวเต็มจอ ได้ไปเท่าไหร่ โอ้โห ยังไม่หมด อ๋อ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ โอเค เหลืออีกสามครั้งไปดูกันเลยจะสาดขนาดไหน ไปต่อ เฮ้ย เฮ้ย มาอีกไหม มาอีกไหม โอ้โห มา สาดเข้าไปอีก โอ้โห สาดเข้าไปอีก โอ้โห เหลืออีกสองครั้งนะทุกคน รอบนี้ได้เท่าไหร่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ อู้ ไปต่อ เหลืออีกสองครั้ง โอ้โห สาดเข้าไปอีก สามร้อยแปดสิบห้าบาท โอ้โห ได้อีกไหม โอ้ย หมดแล้วทุกคน ได้ไปเท่าทั้งหมดเท่าไหร่ สี่พันสี่ร้อยสิบสอง บาท โอเคทุกคนก็ขอจบเกมไว้เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจเล่นเกมก็แอดไลน์มาที่ แอท เอ็ม เค หนึ่งสองสาม ได้เลยค่ะ